รีบๆวิ่งไปเร็ว มันมาแล้วเฮ้ย help
ทางไหน
เดี๋ยวนี้มานี่มานี่มานี่
มานี่มานี่ ไปไหน <laughs> ขึ้นได้เหรอ
<laughs> เปิดตัวมันต้องไม่เหมือนใครเว้ย
ขึ้นได้เหรอ
ดูดิพระจันทร์สีอะไรวะ พระจันทร์สีม่วงว่ะวันดูดิ
เปิดเสียงแป๊บ
โอ้ยโวยเลยนะเอ้ย อ่านว่าอะไรวะ
คราฟิก 3พอ
ตกเลขวะเนี่ย โอ้คนสร้างตกเลขอะเฮ้ย เปิดไม่ได้วะ
ห้องสองก็ไปไม่ได้ Who am I
ชั้นนี้ กูเป็นใครวะหุ่นจัดไงจัดแทบซอมอะรู้จักเปล่า ไปกดซับด้วยเว้ย
<laughs> ช่องดังเลยนะ
คือคุ้นมากเลยพัน
ใช่เลย
เฮ้ยบ็อกซี่โคล่าวะไอ้นี่อะไรเนี่ยอิดเหรอ ปั๊มน้ำมันเขาไข่อิดด้วยเหรอปัน เดอะการ์เดียน เรดิโอซ่า
กาเดียนรีวิวซ่า
เฮ้ย จังหวะมัน perfect จริงๆเฮ้ยการเดียนว่ะ
อุ้ยแหลก
การเดียนว่ะปัน
แหลกแป๊บนึงขอปิดกราฟิกก่อนแหลก
นั่นไงอย่ามองได้เลยเดี๋ยวมองเอง
จำได้ว่าตายปุ๊บก็จะกลายเป็น specter
Specter เลยเหรอ มันจะมีโทเทมที่มันเรืองแสงอยู่รอบๆป่าเนาะ ให้หา
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งอัน
นี่ไงเจอแล้ว อุ้ยรุ่นเรืองแสง
โป้งอุ้ย
เรียบร้อยโอ้ปันผีงอนอะ แย่ว่ะ
<laughs> ผีงอนเราไม่สนใจผีเฮ้ยเราต้องมีการตกใจมั่งดิช่องเราไม่มีเลยเหรอ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวรอก่อน
แบบมันต้องตกใจอ่ะอ๋อนั่นไงโอ้ตกใจ้
โอ โอ้ยเฮียตกใจยัง
อ้าตกใจ
โอ้ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเลือดหน่อยน้อยมากเลยเลือดสีเขียวเหลือน้อยมากเลย
อ้าตกใจมากโอ้ตกใจ
กูว่าอย่าเลยอ่ะ
ยิ่งทำยิ่งพังว่ะช่องเรา
เราเจอผีด้วย
อ๋อ
<laughs> เอาว้าไปแล้ว แตนแตน เลือดเหลือง health stamina ก็เหลืองเหมือนกัน
อุ้ยมันให้ขึ้นเขาเหรอ
<laughs> ขึ้นเขาไง จำไม่ได้เหรอวัน
มีหลุมด้วย
โอ้ยโอ้ยลอยได้เลยเหรอ
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
เดินข้ามมาเลย
นี่
<laughs> มันเหยียบหัวเราอะวัน
ไง
แต่ว่าไปเราก็มีคลิปดองเดี๋ยวมันมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเมด
เฮ้ยเขาวงกต
เออใช่เลยเกมนี้
เกมนี้ไงไปปัน
ชัดเลย
หลงทางกัน 1 2 3ตัด
ที่เราเจอ
โอ้ยทุกคน ผมหลงทางว่ะ ปันก็ไม่รู้อยู่ไหนด้วยกูว่าชีวิตกูมันเหงามากเลยว่ะ <laughs> มันคงไม่มีตัวอะไรมาเอ้ยใช่ใช่โอ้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  help help โอเคก็ไม่หลงทางก็ได้กูไม่หลงทางก็ได้การที่เราเงียบแล้วเจอ jump scare มันไม่ค่อยน่ากลัวแล้วเว้ย แต่การที่เราพูดไปด้วยแล้วก็เจอ jump scare มันไม่ทันตั้งตัวเว้ย เฮ้ยเจอทางออกแล้วฟัน เอาสวัสดี
สวัสดีครับ
เลือดเหลือเท่าไหร่แล้ววัน
เป็นไงพี่ต้น
เลือดเหลือเท่าไหร่แล้ว
เขียว เราเล่น Stop It Slender มากไงเออเป็นไงเก่ง
รู้เปล่า
พอมันมาปุ๊บมันก็ปัดเมาส์เลยอะแบบ
แล้วก็ปัดเหมือนกัน
มันมาปุ๊บก็แบบแบบเนี้ย
แล้วก็ปัดเหมือนกันแต่ว่าเราปัดแบบ360มันเข้าใจไหม ปัดแล้วไปเจอผีอีกรอบอะ
อ้าวนี่นรกโอเคจำได้แล้ว
ไม่มันเป็นแมนชั่นในไฟล์ ที่ไหนวะเนี่ย ที่ใหม่จริงๆวะถ้าจำไม่ผิด ตกลงไป
อุ้ยมืด
คำต่อไปที่จะทำน่ะตกลงไป
โอ้
ยมทูตมาเอาตูดกูแล้ว
จำได้ว่าทางซ้าย
ปันช่วยด้วยยมทูตจะเอาตูดกู
มันจะมีที่หลบอยู่
เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย ไอ้ปันวิ่งหน้าด้านๆเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยนั่นไง
ไปตามไปตามไปตามไปมันไม่กลับมาหรอกมั้ง
ไปไปกระทางนี้ทางนี้ทางนี้มา เออมันไม่กลับมาจริงด้วยวะมัน
ไปเร็วเฮ้ยนี่ ผมได้ว่าทางนี้ นะ
ถ้าจะไม่ผิดทางนั้นมันเป็นทางที่มันมาเลยนะ รีบๆวิ่งไปเร็ว มันมาแล้วเฮ้ยเฮล
ทางไหนอ่ะ อะโดนอะไรอ่ะเธอตายแล้ว
เออตายแล้วลาก่อน ไม่
ลองไปทางขวาดูไหม
ทางขวาเหรอได้นะ
จะตายกี่รอบก็ได้เราไม่สนเอ้าเหี้ย
เอา เฮล ไปยังไปี
ด
ยังไปยัง
สวัสดีครับ
ตามไม่ได้จะหมดแล้ว เดี๋ยวรอรีก่อนขอเขียวก่อนขอเขียวเขียวก่อน
ก็เขียวแล้ว
เออเรายังไม่เขียวไงเรา
อ่ะ
กลับมาเอ้าเฮ้ยวัด
ฮะ
เฮ้ยวัน มันมาเอาตูด มันมาเอาตูดเราถึงในถ้ำเลยเว้ยปันมันมาเอาถึงในถ้ำเลยเว้ยเรายืนอยู่แบบยืนรออย่างเงี้ย
โดนอะไรตายอ่ะ
แล้วก็แบบโอ้เซอร์ไพรส์
ไปดิรออะไร
ระวังมันมาเอาตูดมึงนะปัน
อ่ะ
เฮ้ย ตายต่อหน้าเลย
เฮ้ยระวังตรงหัวมุมมันหัวมุมมันมีโอกาส50-50ที่มันจะกลับแล้วก็ไปต่อ มันอยู่ไหนอะภูตอนนี้ ฮะ
เฮ้ย มันอยู่ทางที่สามหลังจากที่เราเดินมาเว้ย เอาสวัสดีวัน
เอ้า เอ้า ตรงนี้ที่ไหนอะ
เรากลับมาจากทางตันเว้ยทางซ้ายอ่ะจะตัน
ถ้าเลี้ยวซ้ายน่าจะตัน
เฮ้ย อะไรวะอยู่ดีก็วาร์ป ไปถึงแล้ววัน
นี่ไง ทำไมเกมนี้มันคุ้นๆวะเหมือนไอเกมนู้นเลยเกชา
เฮ้ยปันมานี่มานี่ปันมานี่ปันมานี่มานี่
ตอนจบอะ
นี่ รู้จัก Resident Evil ใช่ไหมนี่อีธานวินเตอร์เว้ย
ใช่
มันไม่ได้โดนระเบิดตายแต่มันหนาวตายเว้ย นี่น่าจะเป็นลูกของอีธานวินเตอร์นะ
กู พอแล้วพอนี่เราเล่นเล่นถึงตอนไหนวะ
เล่นถึงตอนที่มันมีตุ๊กตาตัวหนึ่งอะไอตัวนั้นอะไอตัวตุ๊กตาผู้หญิงอะ
ทำไมแล้วเราออกทำไม
หลุดมั้งถ้าจะไม่ผิด โอ้
นาฬิกา
ติ๊กต็อกวัน ฉกไปสักอันดิปัน
โอ้
บอลเลอร์นี่นะโอ้ ก็ว่าอะไรโอโออะไร
อ๋อตรงนี้
โอโอโอ cutscene โอ้
อ๋อไอ้ตุ๊กตา
นี่ไงปัน
ชิ
เจอแล้วเว้ยดิโอ
มันให้ไปไหนอะ
นั่นไง ตรงซ้าย
ตรง ซ้ายตรงขวาตรง
ตรงซ้ายตรงขวาตรงโอเคไป
<laughs> จำได้แล้วเป็นไงแป๊บเดียวแล้วก็ตรงอีกก็เจอทางซ้ายก็เลี้ยวไป
เออครบละไปไปไป
เออ
เฮ้ยมึงเหรอ
<laughs> เอามันงอนเราแล้วอ่ะ
เดินตาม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 
<laughs> เดี๋ยวมันกลับมานะเฮ้ยมันไม่ใช่ผีธรรมดา
เออ <laughs> มาละ
บอกแล้วมันดึง
ปัน โอลาก่อน เฮ้ยหูอุ้ย
<laughs>
stamina หมดพอดีเลยปัน
ไปแล้วมันไปทางซ้ายอะที่เราจะไปพอดีเลย โป้เออทันเกือบตายแล้วไหมล่ะ
ไอ้มันทะลุประตู ฮัลโหล
ออกมา
มองคนเดียวพอวันมองคนเดียวพอ
ไอ้
เฮ้ยวันมันยืนแค่ประตูเลยอะ
<laughs> มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ที่เดิมเลย โอ้
<laughs> เธอตายเหรอ
เป็นเด็ก ไม่เชิงว่าตายอ่ะ อุ้ย
<laughs> มาได้
ตกใจกว่าผีอีกเฮ้ย
มาได้ไงอะบู เรานึกว่า
เรามีพลังของโกคูเว้ยนี่อะไรเนี่ย Electric Sheep โอเคโอเค
ไฟตัวเองได้ไหม
เออว่าเผาตัวเองให้ตื่นไปเลยไง แล้วก็ตื่นมาไม่ตายตื่นมาไม่ตาย
โง่อะ เอ้ย
เอ้ยนี่ไงปานประตู <laughs> ไอเราก็โง่อยู่ตั้งนาน
เพิ่งสังเกตว่ะประตูยิ่งใหญ่ขึ้น โหไอ้ชี้
โอ้ <laughs>
อันนี้ไหม หรือว่าอันนี้
มันหาประตูอะ
อันนี้เหรอ อันนี้
อาจจะอยู่ประตูด้านบนสุดนะปัน
อันนี้ อันนี้อันนี้อ้าวนี่ไงเจอละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงบันไดปัน อยู่ไหนอะ
อ้าวเหรอ
เออนี่
นี่ไง
นี่ทางนี้
ปีนทางนี้
ทางนี้
มันเป็นคนเดียวกันเปล่าวะ
อ๋อก็คือเวลาเราตายแล้วเราก็แบบ เอ้า
แต่
ปันเธอน่ากลัวกว่าผีเมื่อกี้
ฮะ
อุ้ยวิ่งว่ะ วิ่งไปไหนอะ ปันเมื่อกี้เธอน่ากลัวกว่าผีอีกอะ
เอ้าตายแล้วมันมาอยู่ข้างล่างเลย
โอ้เจอแม่น้ำด้วย น้ำเลือดอะ อ้าวแล้วก็ตกเลย
เธอลองตกมาดูดิ
โอ้โอ้ตกอ๋อตุ้มตุ้มเอาตุ้มตุ้มตุ้ม
โอเคนะ
โอ้โอ้ตกหลายรอบมากตกหลายรอบมาก โอ้ โอ้
คุณไม่สามารถวิ่งได้
รอด้วยปันรอด้วยเฮ้ยรอด้วยอยู่ด้านหลังอ่ะ
ก็มาดิ
ไปมาแล้วมาแล้วอ่ะ
เออไป
เมื่อกี้ตกหลายรอบมากเลย
เฮ้ย I will find you
เออไอฟันอยู่
ก็มาดิเล่นซ่อนแอบอยู่เหรอ
ก็มาดิ แล้วมันก็มาจ้วงตูดข้างหลังเว้ย
นายหาเราไม่เจอ โอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นแยกเมื่อไหร่นั่นนี่เราตายแน่เลย
มันตัวจริงอาจจะเป็นแบบเป็นโว้ไงความว่างเปล่า
ไว้ที่เป็นของกินใช่ไหมอร่อยมาก
อีวา เธออยู่นั่นไหม
คุ้นๆว่ะเหมือนจะมีอีกเลย
เห็นไหม อีวายังอยู่เลยอีวาแค่งอนเราเว้ย เฮ้ยโบ3แล้วว่ะยังไม่จบอีกเหรอ
เออ
ช่างมัน
นานไปเปล่าวะ
เราจะอัดแบบ non stop เว้ย แล้วก็จะดองไว้แบบ non stop
ใช่
ฉันมองนายมานานแล้วโอเค
โอ้
โอ้ เว้ยสิวขึ้นเลยอะวันสิวขึ้นเลย
สวัสดี
วันเลยวันสิวขึ้นเลย
แล้วเธออยู่ไหนอะ
สิวขึ้นต้องรีบหนีเว้ย เธอไม่สามารถช่วยนายได้
เฮ้ยอย่าวิ่งมั่วดิ They call me ไว้
ทุกคนเรียกฉันว่า
อ๋อ
บอย โอเค
ทุกคนเรียกฉันว่าว่างเปล่า เหมือนกับนายที่ไม่มีแฟนไง เขาก็เลยเรียกนาย
ถ้าเรียกว่า สมศรีได้ไหม
สมศรี
เอ้าปานหายไปไหนอะ
อุ้ยอะไรเนี่ย1-0อ้าวชนะแล้วเย่
เฮ้ย1 0 1 0 1 0 1อ๋อ มันก็คือ Reaper ไว้ปัน
ใช่
และ คุณก็กำลังหาทางออกจบ